Work from home สถานการณ์ปัจจุบันที่หลายคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ รวมไปถึงปัญหาต่างๆ ที่หลายคนยังไม่คุ้นชิน เราจะมีการปรับตัวและปรับสภาพแวดล้อมให้คงประสิทธิภาพการทำงานได้อย่างไร วันนี้จึงมีเคล็ดลับที่ทุกคนทำได้มาฝากกันครับ 1. กำหนดเวลาทำงานให้ชัดเจน จัดตารางกิจวัตรประจำวัน กำหนดเวลาเริ่มงาน เวลาพักงาน และเวลาเลิกงานให้ชัดเจน 2. สร้างบรรยากาศการทำงานที่บ้าน หามุมเหมาะๆ มีโต๊ะและเก้าอี้ที่นั่งสบาย แสงสว่างเพียงพอ อุปกรณ์ทำงานเหมาะสม อากาศถ่ายเท มีความเป็นส่วนตัวและทำงานได้สะดวก 3. สื่อสารชัดเจน ประชุมรวดเร็ว จากการสั่งงานหรือประสานงาน ทำอย่างกระชับ ชัดเจน ตรงประเด็น และที่สำคัญเข้าใจง่าย 4. อัปเดตทุกความคืบหน้า เพื่อให้ได้ข้อมูลความคืบหน้าของงาน หรือโปรเจกต์ที่ทำอย่างรวดเร็ว หากพบจุดบกพร่องของงาน จะได้แก้ปัญหาทันท่วงที และยังช่วยลดการทำงานซ้ำซ้อน ก่อให้เกิดความล่าช้าของการทำงาน แล้วอย่าลืมนำเคล็ดลับที่เรานำมาฝากนี้ไปปรับใช้กันนะครับ ถึงจะทำงานที่บ้าน แต่เราก็จะได้ประสิทธิภาพ เหมือนทำที่ออฟฟิศเหมือนเดิมนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากปตท.สานพลังใจ We Fight Together
Movie World หนังดังรอบโลก